ครับสวัสดีครับวันนี้ผมรงค์หนองบัวนะครับ ได้นำพระขรรค์เมืองเพชรมาให้เพื่อนๆได้ศึกษากันนะครับ พระขรรค์หลวงพ่อโศกนะครับ เกจิดังเมืองเพชรนะครับเกจิดังอันดับหนึ่งของเมืองเพชรนะครับ วันนี้เรามาเอาพระขรรค์ตัวจริงมาให้เพื่อนๆได้ศึกษากันนะ ครับเพื่อน เดี๋ยวซูมให้เพื่อนดูผิวพรรณวรรณะของ ตัวพระขรรค์ก่อนนะครับ พระขรรค์หลวงพ่อโศกเนี่ย หลวงพ่อท่านทำมาจากเขาควายเผือกนะครับ เขาควายเผือกที่ถูกฟ้าผ่าตายนะครับ จึงได้ชื่อว่าเป็นของทนสิทธิ์อย่างหนึ่งนะครับ <coughs> และเล่มนี้นะครับผิวพรรณวรรณะ เก่าธรรมชาตินะครับ เพื่อนๆดูนะฮะ ความเก่ามันหลอกกันไม่ได้เนาะเพื่อนๆนี่ ศิลปะ อันนี้เขาควายอายุเป็นร้อยปีนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวมาดู กันนะ ผมจะขยายให้เพื่อนๆดูนะ เพื่อนเห็นไหมครับ ขี้แมงวันนะฮะที่เรียกขี้แมงวันนะที่เกาะตาม เขาควายนะครับ ที่เกาะตามพระขรรค์นะฮะ ขี้แมงวันนี้สำคัญนะครับมันเกิดจากฝุ่นละอองที่มาจับตัวนะครับ ติดอยู่กับพระขรรค์นะครับพระขรรค์ที่จะเกิดขี้แมงวันได้เนี่ย ต้องเป็นพระขรรค์ที่นอนหิ้งนะหมายถึงบูชาบนหิ้งนะครับ วางบนหิ้ง แล้วมันเกิดจากฝุ่นละอองที่มาจับที่ตัวพระขรรค์แล้วก็ถูกความชื้น สะสมนะครับถูกความชื้นมันก็จะจับตัวเป็นก้อนเหมือนขี้แมงวันนะเนี่ยอย่างเงี้ยพวกนี้นะฮะ ให้เพื่อนๆดูนะเนี่ย นะ และการหดย่นของ ด้ามพระขรรค์นะครับการหดย่นของเนื้อพระขรรค์เนี่ยเป็นธรรมชาติเพราะว่าไม่ว่าวัตถุใดๆนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้ เป็นเขาควายเป็นเขี้ยวเป็นงานะครับถ้าอายุเป็นร้อยปีเนี่ยจะเกิดการหดย่นเป็นธรรมดานะ เห็นเพื่อนเห็นไหม เนี่ยตัวพระขรรค์ ขี้แมงวันเห็นไหมเพื่อนๆ เนี่ยมันเกิดจาก สิ่งสกปรกนะฝุ่นเกิดจากฝุ่นละอองอ่ะ มาจับที่ ตัวพระขรรค์แล้วเกิดความชื้นนะครับรวมตัวกันเป็นกระจุกกระจุกนะฮะ อันนี้เห็นไหมคราบขี้ไคลคราบอะไรนะครับพระขรรค์เล่มนี้สมบูรณ์มากๆเป็นพระขรรค์ที่นอนหิ้งนะ บูชาบนหิ้งนะครับมีรอยหนูแทะนิดนึงนะฮะอย่างนี้เห็นไหม นี่ครับยันที่จานลงบนพระขรรค์นะครับ ความเก่านี่มันหลอกกันไม่ได้นะเพื่อน สังเกตเห็นไหมฮะ <coughs> เนื้อของพระขรรค์เนี่ยจะหด เลยล่ะ เนี่ยหดย่นเลย เห็นไหมฮะ มันเกิดจากการ ที่พระขรรค์อายุมีอายุเป็นร้อยปีนะเกิดจากการหดนะฮะหดตัวของ เขาควายนะฮะ เห็นไหม และยันนะฮะยันที่ เดี๋ยวผมเอากล้องก่อนกล้องอยู่ไหน ยันที่จานนะครับ อันนี้เป็นลายมือหลวงพ่อโศกนะ ยันจานเก่าจานใหม่เนี่ย มันก็ดูได้นะเพื่อนนะ มันมีเอกลักษณ์ของมัน เดี๋ยวซูมก่อน เห็นไหม ลักษณะยันนะฮะ อันนี้คือการจานเก่านะ จานเก่ามันจะเก่าทั้งหมดนะครับ ในร่องมันก็เก่าหมด มันจะมีการเปิดของผิวนะครับ เพราะว่าเขาจานมานานแล้วจานมาเป็นร้อยๆปีแล้วนะฮะ อันนี้เป็นลายมือของหลวงพ่อ เดี๋ยวเราให้ดูโดยรวมกันครับ เดี๋ยวค่อยลงกล้องเนาะ เห็นไหม ลายมือของหลวงพ่อนะครับ ของอะไรก็ตามที่จานมานานแล้วเนี่ย มันจะต้องเก่า ผืนสัมผัสมันจะเก่าเหมือนกันหมดนะครับ ในร่องที่จานก็เก่า เห็นไหม และขี้แมงวันในเกาะเต็มเลย เพราะมีดเล่มนี้เขาไว้บูชาบนหิ้งนะครับ <coughs> พระขรรค์หลวงพ่อโศกอานุภาพนะครับ ป้องกันได้ทุกอย่าง ป้องกันคุณไสยได้ทุกอย่างนะครับ และอีกอย่างหนึ่งจัดได้ว่าเป็นอาวุธของเทพนะครับ จัดได้ว่าเป็นอาวุธของเทพโดยตรงนะครับ เพราะว่าพระขรรค์เนี่ยเป็นอาวุธที่เทวดาได้ใช้กันนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง หลวงพ่อสร้างมาจากเขาควายเผือกที่ถูกฟ้าผ่านะครับ จึงได้พลังมาจากธรรมชาติด้วย หมายถึงได้พลังมาจากสวรรค์ด้วยนะครับ สายฟ้าที่พาดลงมานะครับ และควายเผือกที่ว่าถูกฟ้าผ่าเนี่ยคือเขาหมดบุญแล้ว หลวงพ่อก็จะต้องไปทำพิธีการพีนะครับ พีเพื่อขอเขาควายนั้นมาสร้างวัตถุมงคลนะครับ จากเทวดานะฮะที่รักษาเขาควายอยู่นะ เนี่ยเพื่อนเห็นไหมเดี๋ยวเรามาลงกล้องส่องกันไหม เนี่ยลงกล้องส่องกันนะ เดี๋ยวปรับขนาดกล้องก่อน เพื่อนเห็นไหมครับ เนื้อเขาควายนะ เนื้อพระขรรค์เนี่ย ฉ่ำและหดมากๆเล่มนี้คือตัวจริงนะฮะเล่มตัวจริงเลย เอามาลงให้เพื่อนได้ศึกษากันนะครับของเก่า นี่ เพื่อนเห็นไหม อันนี้คือรอยจานของหลวงพ่อนะครับ ของเขาจานมานานแล้วจานมาเป็นร้อยปีแล้วเนี่ย มันเก่าทั้งข้างนอกข้างในนะครับ ในร่องก็เก่า สังเกตง่ายๆนะครับ ยิ่งเชือกเนี่ยเป็นขุยเลยนะเพื่อน และในร่องในหลืบเนี่ยมันจะมีคราบสกปรกนะครับของฝุ่นละอองที่จับตัวนะฮะ ที่มันไม่ได้สัมผัสมือมนุษย์นะฮะเพราะ <coughs> มือเราเข้าไปไม่ถึงนะสัมผัสไม่ถึงมันจะเกิดคราบฝุ่นละอองจับหนาเลยถ้าเป็นมีดหลวงพ่อเดิมก็จะเป็นเขาเรียกว่าตะกังเลยแหละ เห็นไหม นี่ อันนี้ดูเชือกนะฮะ เชือกที่ว่าเขาพันมัดด้ามพระขรรค์ไว้นะ เก่าจะเป็นขุยนั่นเพื่อน เนี่ยฝุ่นละอองที่อยู่ติดอยู่กับ ร่องเชือกนะเพื่อนเห็นไหม ของเก่ามันเก่าอย่างนี้เลยนะเพื่อนนะ และอย่าลืมนะครับหลวงพ่อโศกเนี่ย พระขรรค์ของหลวงพ่อเนี่ย อายุเป็น100 ปีนะ100 กว่าปีขึ้นนะครับ <coughs> เนี่ยเพื่อนเห็นไหม และเนี่ยเป็นศิลปะของหลวงพ่อเลย เป็นศิลปะยุคต้นๆของหลวงพ่อเลยนะครับ ความยาวเล่มนี้ประมาณ5 นิ้วนะเพื่อนๆ พระขรรค์หลวงพ่อโสกมีหลายขนาดนะเพื่อนนะ มีทั้งขนาดเล็กขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่ ขนาดใหญ่ก็10 กว่านิ้วเลย เห็นไหม <coughs> ที่ตรงนี้นะครับเกิดจาก เจ้าของเขาวางบนหิ้งนะ โดนหนูแทะเป็นหน่อยเองนะครับ เห็นไหม ขนาดในร่องที่ว่าหนูแทะเนี่ยยังเก่าเลย เพราะมันมีฝุ่นละอองมาจับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ การพิจารณาง่ายๆนะครับ ความเก่า ของอายุงานนะฮะ อันนี้เพื่อนๆเห็นไหม ขนาดเขาควายนะ อายุเป็น100 ปีเนี่ยของเขาเนื้อยังหดเลยเห็นไหม หดเป็นชั้นๆๆเห็นไหมครับ อันนี้คือของเก่าจริงนะ เอามาลงให้เพื่อนได้ศึกษากันนะ ลองซูมดิ ให้กล้องซูมโดยรวมหน่อย จะได้เห็นลายมือหลวงพ่อเนาะ ซูมเกินไปภาพแตกอีก เนี่ย เพื่อนเห็นไหม ลายมือที่หลวงพ่อจานยันลงไปนะฮะ อันนี้ฝั่งนี้นะครับ จานทั้งสองฝั่งนะ เรามาพลิกฝั่งนี้ดูเนาะ เพื่อนเห็นไหมฮะ เล่มนี้เก่าจริงๆนะครับเป็นยุคต้นของหลวงพ่อเลย <coughs> ถือว่าผมได้มีโอกาสโชคดีนะครับที่ได้พระขรรค์เล่มนี้มาเอามาลงเป็นวิทยาทานให้เพื่อนได้ศึกษากันนะ เนี่ยเพื่อนเห็นไหม ความเก่า ลงกล้องให้ดูนะ เนี่ยความเก่าของเชือกอะเพื่อนๆเห็นไหม แล้วเนี่ยอันนี้คือการหด ของด้ามพระขรรค์นะครับการหดของเนื้อพระขรรค์ แล้วจะมีขี้แมงวันเนี่ยเต็มเลยเห็นไหมเพื่อนเห็นไหม มีขี้แมงวันเต็มหมดเลย ครับวันนี้ผมรงค์หนองบัวก็ พอแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเวลาเริ่มเยอะแล้ว <laughs> เดี๋ยววันหน้านะครับเดี๋ยวถ้าได้วัตถุมงคลชิ้นไหนมาจะเอามาลงเป็นวิทยาทานให้เพื่อนได้ศึกษากันต่อนะครับ ครับวันนี้ผมรงค์หนองบัวก็ต้องกราบขอลาก่อนนะครับครับสวัสดีครับ